ครับนี่คือในส่วนของที่วาง MacBook นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับ ลักษณะของการวางนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ นะครับเป็นของ Nillkin นะครับ อาจจะมีฝุ่นนะครับ เราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ มียางรองตัวนี้นะครับ กันกระแทกหรือว่าการขูดกับท้องเครื่องของ MacBook นะครับ มีแถบยาว 2 จุด แล้วก็มีช่องระบายอากาศ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ เบาแต่ว่า รองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ มีข้อพับ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดนี้ครับ จุดนี้นะครับ สามารถง้างเพื่อปรับ ระดับความสูง ทั้ง 2 จุดได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีการลื่นนะครับ ก่อไปมีฝุ่นเยอะนะครับเนื่องจากเราไม่ได้ เช็ดนะครับ แค่มาให้เพื่อนได้ดู ตัวนี้ราคา 1,000 กว่าบาทนะครับ เราใช้งานมา ปีกว่าแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์ ออกแบบดีไซน์ดีนะครับ จุดศูนย์ถ่วงดีนะครับ ไม่โยกเยกนะครับ เวลาวางตัว MacBook นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ กับขอบของเครื่อง MacBook ก็ไม่ได้ห่างกัน เยอะมากจนรู้สึก เกะกะในการใช้งานนะครับ ตัวนี้มี ยางลื่น กัน กระแทกตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้ง 2 จุด สำหรับตัว MacBook จะใหญ่กว่าตัว ฐานนิดหน่อยข้างละประมาณ ครึ่งเซนติเมตรนะครับ จุดนี้วางมือสะดวกไม่ได้เกะกะ มากนักนะครับ ไม่ได้สูงจากตัวเครื่อง เท่าไหร่นะครับ ใครสนใจก็ลองดูตัวนี้เป็น stand ทั้งโน้ตบุ๊กหรือว่า MacBook ของ Nillkin นะครับ ถือว่าดีนะครับ